ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทักทายตอนเย็นนะครับผมโอ้ยเขียวลากล้อเลยนะครับนี่ก็ตะวันโพลเพลนะครับมองไม่เห็นแล้วนะก็เอาไม้มาขายกันนะครับผม เปลี่ยนจาก GoPro มาเป็น โทรศัพท์มือถือบ้างนะครับมาโน่นก็จะเป็นรถไทยนะครับ สามพันเท่าไหร่นะสามพันหนึ่งร้อยนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ โอ้สั่นมากเลยโทรศัพท์ผม มือไม่นิ่งนะครับ มาดูลุงโฟบ้าง เอียกโอ้เบรกฟาดข้างนะครับแบบนี้ สามพันสามนะครับ นี่โอ้
เทได้อยู่ เก้าร้อยสี่สิบห้า
ไหน
เก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ดสิบพอดีรวมมันแล้ว โยนแล้วเพราะว่าไม้เล็กใหญ่ เป็นไม้รวม
เอานะครับไป เท่าเดิมนะครับเท่าเดิม อ่า อีเขียวนะครับอีเขียวเขารถลงฟิวนะครับ โอ้ดับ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 อุ้ยเกือบแล้วไม่ล่ะ เกือบโชว์ไก่แล้วนะ
ครับดีนู้นหรือเปล่า ลงมานะครับ รอบนี้
ชวบ โอ้ผมยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะครับว่า
ซ้ายวะซ้าย
ว่า ว่าว่า กลึง ล้อทวงไปแล้วนี่เป็นยังไงนะผมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่าขับดีมาก ไปนะครับรถสามสองห้านะครับ ไป โน่นครับฝั่งโน้น ช้าเพราะช้าเพราะคีบนะครับ เพราะว่ามันหลายคันนะครับสิบสี่คันนะครับ เมื่อวานสิบห้าคันนะครับวันละสามสิบ สามสิบห้าตันนะครับประมาณนี้นะครับ สามสิบกว่าๆเลยครับวันหนึ่ง เอานะครับอาจารย์พิรุณ เท่าเดิมนะครับ ยันมาเท่าเดิม โอ้โห เอานะครับเดินตามหน่อยเดินตามหน่อย สามพันสี่ ถึงไหม อ้าว สามพันเองเหรอ โอ้เอาไม้เล็กมานะครับเบามาก กะผิดไปตั้งสี่ร้อยกิโลนะครับเป็นไปได้ นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับผม สามพันพอดีนะครับคนออกสามพัน สามพันรถก็ประมาณเก้าร้อยกิโลนะครับทั้งคนทั้งเหล็กนะมีคนขับอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็เหล็ก เก้าร้อยหน่อยๆแหละของผมเก้าร้อยห้าสิบห้านะครับ อะไรครับ
พันห้าห้าบาท
แล้วเท่าไหร่
ได้
สองพันสามเก้าสิบ
ค่าดูอีกสองพันห้าหนึ่ง
อ๋อเห็นมาวันนั้นขาดในหนึ่งกับสามตันขาดยี่สิบห้ากิโล หนึ่งกับสองเจ็ดสองหก
มัน มันออกยากนะตะวัน
โอ้มาแล้วนะครับ
สองพันห้า ไอ้เรื่องกระร่องมันบางบาร์เดี๋ยว
ใครเอ่ยโอเพรินนะครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบนะครับเก้าสิบเก้าสิบแต่เพื่อนๆดูนะครับเก้าสิบเข็นขึ้นเขานะครับ
พ่วงครับ
นี่นะ เก้าสิบเข็นขึ้นเขานะครับน้ำหนักรถคันนี้นะครับตันหน่อยๆนะครับ เทรลเลอร์นี่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าใช้เพลา เพลากระบะนะครับ แล้วก็เป็นเพลาใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ เป็นตัวที่เขาเอ่ออะไรนะฉลองครบหกสิบปีคูโบต้าหรือเปล่านะครับเขาทำสีน้ำเงินมานะครับเป็นสีเดิมนะครับ อีด นู่นนะครับ สามพันสี่ นะครับ สามตันสี่ก็อยู่สองตันสี่นะครับ สองตันสี่ คันนี้ อ่ะมาดูท่อดังนะครับท่อดังท่อดัง โอ้ไฟสวยดีแท้ น่าซื้อมาใส่นะครับผมมีซองสเต็ปนะครับ ตกใจหมด <laughs> เอา นี่แหละน่าจะแซงผมนะครับผม สามพันเจ็ด เอานะครับผมจริงๆนะผมสามพันเจ็ดจริงๆนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ไม่ไม่ผิดนะครับ อ๋ออาจารย์เกษมชัย สองพันเก้า ยี่หล่อจังรถคันนี้ โอ้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้ สูตรไหนครับเนี่ย สามพันเหรอ แต่มันก็หนักอยู่นะ อ้าวสองพันเก้าก็ไม่ถึงอีกนะ โอ้ขาดอยู่สองร้อยยี่สิบกิโลนะครับจะถึง ไม้มันเบานะครับเป็นไม้เล็ก เอ้า โอ้ลงเกียร์สองเลยเบรกอยู่ไหมนี่ โย่เบรกใช้ได้นะครับ อะไรแดงๆอยู่ในพื้นนะครับ โอ้ เจ้าของเขาบอกตันสอง <laughs> ตันสอง
สองร้อย
ตันสองชิวๆนะครับ โอ้ เอาอะไรเอ่ยตอนนี้ไม่เดานะครับ สองพันหก สองพันหกโอ้ตัน ตันแปดนะครับตันแปดประมาณนี้นะครับ เอานะครับเดี๋ยวขอเข้าไปนู่นนะฝั่งนู้นก็กำลังมานะครับพ่อน้องเนลลี่โอ้วันนี้เสร็จก่อนนะครับ เขาก็หลังเพื่อน หลายครั้งเหมือนกันนะครับ เอานะผมร้อยห้าสิบ คันนี้แหละน่าจะเยอะนะครับ อ๋อ ร้อยห้าสิบถอดท่อวนออกแล้วนะครับ ไป สามพันเท่าไหร่นะสามพันเจ็ดนะครับเอา สามพันเจ็ด นั่นไงครับผมสามพันเจ็ดจริงๆนะครับ สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดก็ได้ตันเจ็ดนะครับผม อ้าวโอ้ย ซูมมาไว้นะครับมาไกลลืมลืมลืม กดซูมนะครับ อ้าวขอน้องจรวด ไป ขอน้องจรวดนี่เท่าไหร่นะครับเดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเอา สามพันเจ็ดเหมือนกันนะครับ เอานะครับสามพันเอาเอาเอา สามพันเจ็ดจริงๆนะครับผม เพื่อนๆดูเห็นหรือเปล่าเนาะผมก็ไม่อันนี้นะครับสามสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับ อ่ารถไถนะครับ โอ้มีแต่สองตันกว่าทั้งนั้นนะครับผม มีคันนั้นนะครับที่ขนไม้เล็กมานะครับไม่ถึง อ๋ออีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็เป็นไม้กลางนะครับผมไม้กลางไม้กลาง เอาสักสองตัน สี่ไป นะครับ สามพันสี่นะครับสามพันสี่สามพันสี่ไม่ใช่สองพันสี่ เอานะ อ้าว ไม่ถึงนะครับ โอ้ พาเป้านะครับ เป็นรถ อ๋อ ช่วงแคบนะครับ ถึงว่า ช่วงแคบ ช่วงแคบ ก็คิดว่า ทำไมถึงไม่ถึงนะครับ ที่ไหนได้ ช่วงมันแคบนะครับ เราเราผมกะเอาแค่ความสูงนะครับ แล้วก็ดูเนื้อไม้กับความสูงนะครับ แต่ว่าความใหญ่ของรถเนี่ยไม่ได้ดูนะครับ แต่บางคันก็ที่ใช้งานทำงานร่วมกันประจำก็จะเดาเดาได้นะครับ แต่ตัวนี้ เพิ่งมานะครับ นี่เลย เอา พอน้องเล่ๆนะครับ ผมช่างขึ้นแล้ว อ่า น้ำหนักรถพร้อมคน เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ เก้าร้อยหกสิบห้า กิโล ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ